สู้ใหม่ลิเวอร์พูลขึ้นแท่นตัวเต็งคว้านักเตะเป้าหมายค่าตัว หกสิบห้า ล้านปอนด์ช่วงซัมเมอร์นี้แม้มีแมนยูร่วมวง ฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อดังสายตลาดนักเตะรายงานว่าลิเวอร์พูลยังเป็นทีมที่มีโอกาสคว้าตัวเมสันเมาท์กองกลางตัวรุกทีมชาติอังกฤษจากเชลซีทีมร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมากที่สุดแม้ว่าจะมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแสดงความสนใจด้วยก็ตามเมสันเมาท์ถูกจับตาอย่างใกล้ชิดว่าอาจอำลาเชลซีในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ หลังจากยังไม่มีวี่แววว่าจะต่อสัญญาที่เหลืออยู่แค่หนึ่งปีออกไปขณะที่ลิเวอร์พูลก็กำลังต้องการมิดฟิลด์ที่มีจุดเด่นเรื่องการทำประตูและเล่นได้หลายตำแหน่งเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในฤดูกาลหน้าซึ่งดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีถูกยกให้เป็นเป้าหมายลำดับต้นๆของหงส์แดง ขณะที่เดลีเมลสื่อดังอีกสำนักรายงานว่าลิเวอร์พูลน่าจะคว้าตัวเมสันเมามาร่วมงานได้ในช่วงซัมเมอร์นี้หากจ่ายค่าตัวให้เชลซีในระดับ หกสิบห้า ล้านปอนด์ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท